สวัสดีครับ นะครับพามาดูพี่ฟลุ๊กครับ สวัสดีหรอแล้วครับพี่ฟลุ๊ก ตกมันอยู่นะครับผม นะครับตกมันครับ เห็นคราบน้ำมันไหมครับผมอยู่ข้างขมับไหลลงถึงปากครับ นั่นแหละครับคือน้ำมันช้างครับ มันจะไม่ได้ออกเป็นน้ำเยอะๆนะครับผม แต่ว่า มันจะค่อยซึมๆออกครับ มาถ่ายช้างตกมันครับไม่กล้าเข้าใกล้สักเท่าไหร่ วันที่3ครับอันนี้เป็นวันที่3ของพลายฟลุ๊ก เราก็ไม่ได้ทำความสะอาด คอกหลักเขาเลยครับเข้าไม่ได้ครับตกมันอยู่แล้ว ครับคลิปนี้จะทำเป็นคลิปสั้นนะครับคลิปสั้นแต่ว่าจะมาเล่า ความรู้ให้ฟังกันสักนิดสักหน่อยครับ ตกมันครับผม ตกมันนี่ก็เหมือนช้างจำศีลนะครับ หรือไม่ก็สำหรับบางตัวก็คือ เป็น ไม่ใช่สำหรับบางตัวครับสำหรับทุกตัวนะครับผม ก็น่าจะเป็นเหมือนกับช่วงที่เขาพร้อมจะผสมพันธุ์ครับ แล้ว เขาก็จะตกมัน ช้างผู้ทุกตัวต้องตกมันนะครับผมอย่างน้อยก็ปีละครั้งครับบางตัวตัวใหญ่ สมบูรณ์มาก ตัวใหญ่มากร่างกายเขาแข็งแรงเขาดีครับเขาตกปีละ2ครั้งครับ ส่วนพ่อดอยนี่ก็ตกปีหนึ่งก็อย่างเยอะก็ปีละ 2-3 ครั้งนะครับ พ่อดอยนี่เขาจะเป็นช้างผสมพันธุ์นะครับเขาสมบูรณ์อยู่แล้วครับ อย่างพี่ฟลุ๊กนี่ก็สมบูรณ์นะครับผมนะตกปีละครั้งนี่ก็ดีครับแต่บางตัวนี่ก็คือ ปีหนึ่งบางครั้งก็ยังจะไม่ตกนะครับผมก็อันตรายครับ ช้างไม่ตกมันนี่ก็คือ อันตรายนะครับ เสี่ยงด้วยเสี่ยงต่อสุขภาพร่างกายช้างด้วยครับ แล้วก็อารมณ์ของช้างก็จะดุร้ายด้วยครับช้างที่ไม่ตกมัน แต่ถ้าเขาได้ตกมันนี่ก็คือ เขาตกมันนี่เขาจะดุร้ายนะครับ แต่ว่าเมื่อเขาตกเสร็จนี่เขาก็จะคือร่างกายเขามันจะโล่งขึ้นนะครับ ร่างกายเขาก็จะดีขึ้นด้วยสมบูรณ์ขึ้น เหมือนกับ สำหรับความคิดผมก็เหมือนกับประมาณว่า ขับสาร พิษหรือไม่ก็อะไรสักอย่างออกครับออกจากร่างกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เจริญเติบโตขึ้นด้วยครับ ก็ไม่กล้าเดินมากครับกลัวเขาหงุดหงิดเอาเขาวิ่งไล่ครับไล่ชนเนี่ย <laughs> กลัววิ่งไม่พ้นครับ ถึงจะใส่ปลอกก็ขายาวครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะเล่าอีกอย่าง ปอกครับปอกที่ขาเนี่ยครับประโยชน์ของเขาคือเวลาเนี่ยครับเราใส่เพื่อความปลอดภัยครับ เราไม่ได้ใส่เพื่อทรมานนะครับผมแต่ว่าเป็นการชะลอความเร็วของช้างครับ เวลาช้างเกิดอาการคลุ้มคลั่งดุร้ายมาเนี่ยครับเขาวิ่งไล่ฆ่าคนเนี่ย ต้อง ผมก็อันนี้จะพูดแบบภาษาบ้านๆเลยนะครับผม คือถ้าเขาคลุ้มคลั่งมาเนี่ยครับเขาไล่ แทงไล่ฆ่าคนเนี่ย มันจะช่วยในการชะลอเขาให้ช้าขึ้นครับแล้วเราก็จะ คือเราหนีได้ครับ แต่ไม่ใช่ว่าช้างทุกตัวจะคลุ้มคลั่งตลอดเวลานะครับผม ไม่ใช่ครับช้างทุกตัวนี่ครับ เขาจะคลุ้มคลั่งเมื่อเวลาที่เขาตกมันนะครับ แล้วก็ เวลาที่เขาแบบ ใกล้แล้วครับใกล้ที่จะตกมันประมาณนี้ครับเขาถึงจะ คลุ้มคลั่งแบบดุร้ายจริงๆเลยนะครับผม ปลอกขานี่คือสิ่งสำคัญครับตั้งแต่บรรพบุรุษ สอนการเลี้ยงช้างสืบทอดกันมานี่ปลอกขาคือ ทุกอำเภอทุก จังหวัดในประเทศไทยนะครับการเลี้ยงช้างปลอกขาคือสิ่งสำคัญครับ ใส่ทุกตัวครับช้างตัวผู้ ใส่เพื่อความปลอดภัยครับ ถ้าเกิดว่าหลุดโซ่หลุดนะครับโซ่ที่ผูกกับหลักหลุดไปแต่ว่าปลอกขาติดที่ขา เมื่อเขาหลุดไปบางตัวก็หลุดไป ทำร้ายช้างตัวอื่นเนี่ยครับ เราก็จะได้ปลอกขาเนี่ยครับเป็นการชะลอตัวเขาแล้วเราก็จะได้วิ่งดัก เขาทันครับดักเขาไม่ให้เขาไปทำร้ายตัวนั้นตัวนี้ครับ คือมันมีหลายเหตุผลมากเลยครับผมที่ต้องใส่ สำหรับการเลี้ยงช้างตัวผู้นี่คือสิ่งสำคัญครับปลอกขา แต่เวลาที่เราจะแกะเขาขี่เขา เราจะเดินนี่เราจะไม่ใส่ครับเราจะถอดออกคือเราเมื่อเราจะขี่เขา เราอยู่บนคอเขาแล้ว เราก็จะแกะปลอกออกครับ แต่ว่าเราจะใส่เฉพาะเวลาที่อยู่กับหลักครับผม ความรู้ผมก็ไม่เยอะครับผมมีความรู้ผมก็ไม่มากผมก็ พูดอาจจะไม่เข้าใจมากครับแต่ว่าผมก็ พูดพอพยายามที่จะพูดให้เข้าใจครับ ผมก็จะชอบพูดอยู่ในคลิปอยู่ตลอดเลยครับเวลาถ่ายกับพี่ฟลุ๊กประมาณนี้ครับ คือมันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆครับผม ผมก็ แบบว่าพี่ๆบางคนหรือไม่คนที่ไม่รู้อะครับ บางทีก็คิดว่าอาจจะทรมานเขาไงครับ คือพวกเราไม่ได้ทรมานครับ เหมือนกับ แบบต่างประเทศครับ บางทีเขามาเห็นเราเลี้ยงช้างเขาก็คิดว่าทรมานนะครับ คือช้างก็จะมีมุมมองที่น่ารักแล้วก็ดุร้ายก็มีหลายมุมมองครับผม แล้วแต่จังหวะที่เราจะเจอด้วยครับ บางทีเรามาเห็นช้าง น่ารัก เราก็ว่าน่ารักนะครับ แต่ว่า บางทีเราก็อาจจะไปเห็นในช่วงที่เขากำลังดุหรือช่วงที่เขาโมโหอยู่ครับ ก็ต้องระวังมากครับ ระวังมากคือช่วงตกมันที่สุดเลยครับ ถ้าช่วงอื่นก็ไม่เท่าไหร่ครับ พี่ฟลุ๊กนี่เขานิสัยดีครับผม ถ้าจะให้ดีมากนะครับ ถ้าพี่ๆ FC คนไหนที่แบบไม่เข้าใจในเรื่องไหนสักอย่างครับ ผมแนะนำคือถ้าอยากจะรู้จริงๆก็คือถามกับ เจ้าของช้างเองเลยครับผม ว่าเขาจะสามารถอธิบายแล้วก็บอก ได้ครับว่าเพราะทำไมถึงใส่ปลอก เพราะทำไมถึงต้องใช้ตะขออะไรประมาณนี้ครับ หรือไม่บางทีไปเที่ยวครับ เจอช้างใส่ปลอกผูกกับหลักอยู่นี่ครับ บางทีเขาตกมันนี่เราก็จะไม่ไปใกล้ครับ เราก็จะปล่อยเขาอยู่งั้น แต่ว่าเราต้อง ใส่ปลอกแล้วก็ล็อกขาแบบนี้ครับ ปล่อยโซ่ยาวๆให้เขาได้ยืนอยู่ครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือน้ำครับผม น้ำห้ามขาด คือบรรพบุรุษก็สอนมาแบบนี้เหมือนกันครับผม ปู่ย่าตายายก็คือช้างนี่จะขาดน้ำไม่ได้ครับ กับหญ้า ถ้าขาดนี่อาจ ตายหรือเสียชีวิตได้ครับ ถึงจะอยู่ในช่วงตกมันอะไรก็ตามครับ ต้องให้เขาได้กินได้อาบน้ำ ช่วงตกมันนี่จะเป็นช่วงที่เขาสมบูรณ์ที่สุดครับ ถ้าแบบบ้านผมนะครับ ตกมันนี่ก็จะอัดหญ้าอัดน้ำให้เขากินเลยครับผม เขาจะได้ขับ แบบ ของเหลวหรือว่าน้ำมันเขาครับออกมาให้หมด ให้ได้เร็วที่สุดด้วยครับ อย่างพี่ฟลุ๊กนี่ก็3 เดือนแล้วครับผม 3 เดือนถึงจะได้ ขึ้นขี่คอเขาอีกครั้งครับ แต่ว่าตอนนี้คือเขายังไม่ดุมากครับ ยังจำได้ แต่ถ้าเขาดุมากก็จะช่วงประมาณ เดือนที่2ครับ หรือไม่ก็เดือนแรกปลายๆครับ คือ ช่วงนั้นนี่ก็ จะดุแล้วครับ แต่จากการที่ผมสังเกตมานะครับผม จะเริ่มดุ จะเริ่มก้าวร้าวแล้วครับ จะเริ่มจำควานไม่ได้ครับ ถ่ายมุมข้างครับ พี่ฟลุ๊กกับพี่อินนี่ให้หญ้ากินเท่ากันนะครับ แต่ว่าพี่ฟลุ๊กเขาหุ่นแบบนี้ครับ สำหรับพี่ฟลุ๊กนะครับ จากการสังเกตของผมนะครับ ที่ผมอยู่กับเขามา ถ้าเขาตกมันแต่ละปีนี่ดีมากเลยครับ ปีหนึ่งตกครั้งหนึ่ง ตกมันเสร็จ พอเขาหายตกมันปุ๊บ ผมรู้สึกว่าเขาจะตัวโตขึ้นครับ แล้วก็สูงขึ้นด้วย แล้วก็หลักๆเลยก็คืองาจะยาวขึ้นครับ ร่างกายเขาก็จะแบบโตขึ้นสมบูรณ์ขึ้นครับ ปีหนึ่งได้ตกมันหนึ่งครั้งนี่ดีที่สุดแล้วครับ ถ้าเขาไม่ตกมันก็เหมือนกับว่าเขาแบบอั้นนะครับ เหมือนอึดอัดอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ที่รอการจะปะทุออกมาก็คือน้ำมันของเขาเนี่ยครับ ภายใน 1 ปีครับสำหรับพี่ฟลุ๊ก เมื่อถึงช่วงเดือน 7 คุณพ่อจะแบบอัดและอัดเลยครับผม อัดหญ้า อัดอ้อย อัดน้ำเต็มที่ครับให้เขากิน เพื่อที่เขาจะได้ตกมันในระยะช่วงเข้าพรรษา 3 เดือนพอดีเป๊ะเลยครับผม ครับ อัดกินอย่างเดียวครับ ยืนกับหลักกิน กิน กินอย่างเดียวครับ กินน้ำกินหญ้านี่ใส่ไปอย่างเดียวเลยครับ ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาชมกันครับผม บางทีผมก็อาจจะพูดเรียบเรียงคำได้ไม่ดีหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ครับผมขออภัยจริงๆครับ ผมพยายามจะพูดให้ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าผมก็จะพยายามพูดให้เข้าใจที่สุดเหมือนกันครับ ครับ ขอบคุณครับผม